ร้านก๋วยจั๊บเฮียตัวเท้าของเรานะคะ ไม่ได้ตั้งใจจะมาสู้กับใครอยู่แล้ว แต่ว่าแค่อยากจะมาโชว์ให้3ร้านดูว่าก๋วยจั๊บที่อร่อยจริงๆนะเป็นยังไงค่ะ
เฮ้ย จะมาโชว์ของอ่ะอย่างนั้นขอดูของเลยค่ะ
ซิมเบิงเลยครับ
ซิมเบิง
เชฟต้นครับเป็นยังไงบ้างครับ
ที่โดดเด่นไม่ค่อยเห็นก๋วยจั๊บเจ้าไหนใส่ก็คือแก้มหมูนะครับผมซึ่งแก้มหมูเนี่ยก็เป็นส่วนที่ค่อนข้างจะมีเอกลักษณ์หอมไม่เละเกินไป ชอบเลยครับ
อุ้ยจุดเด่นเขาอยู่ที่แก้มหมูนะ
นั่นน่ะสิครับ
คุณฝนมันมีเทคนิคอะไรคะเกี่ยวกับแก้มหมูเนี่ยค่ะ
นี่ค่ะ แก้มหมูตุ๋นสูตรของทางร้านค่ะ
โอ้โห
อันนี้ตุ๋นมากี่ชั่วโมงแล้วฮะ
อันนี้2แล้วค่ะ
2 ชั่วโมง
ใช่
เวลาตุ๋นเนี่ยในหม้อเนี่ยเรามีใส่เครื่องพะโล้อะไรลงไปไหมฮะ
ใส่ค่ะใส่เป็นเครื่องพะโล้แล้วก็อาจจะมีเหล้าจีนนิดหน่อย
แก้มหมูนะนี่
คุณฝนฮะ ไม่รู้ว่าแก้มหมูกับแก้มหนูเนี่ยอะไรนุ่มกว่ากันครับ
นี่
แก้มนุ่มๆหอมพะโล้แบบนี้ครับ
เป็นไงฮะ
นุ่มเด้งไม่ได้นุ่มเละ
ไม่เชื่อหรอก
หอมมาก
ใช่ไหม
เป๊กลองเลยแล้วหอมเครื่องพะโล้สุดๆ
ใช่ปะ หอมความเป็นพะโล้มีความนุ่มแต่แบบไม่เละเคี้ยวแล้วยังสู้ฟันอยู่